เข้าทันเข้าทันเข้าทัน
เข้า เข้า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 ทันเข้าทัน
ใครไม่ทันวะว้ายต้องลุยไม่ทัน
ของเกมเป็นของปีศาจครับใครไม่ทันก็
คนสุดท้ายพอดีเลยคนสุดท้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าจำนวนจำนวนคนเยอะไง
คนสุดท้าย มือสั่นเลยอ่ะรู้ไหม
มือสั่น
มือสั่นอ่ะ
ปาปาปาไปลุยกัน chapter สามครับ
มือสั่นหน้าสั่นอ่ะ
รอก่อนครับ map โหลดอยู่ครับ
สั่นไปหมดทุกตัว
map โหลดอยู่ครับ
ใครหลุดบอกนะจะออกไปรับ
ผมตัดทิ้ง
ครับ แป๊บนึงพี่ผมกำลังโหลด
โอ้ย map โหลดนาน
เออ ลองดูลองดูก่อนถ้าใคร
ครับเจฉะเอ้ยรอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย
ถ้าใครถ้าใครหลุดอะถ้าไม่ครบห้าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีถ้าไม่ครบห้า
เกมนะผมปรับเสียงเกมนะ
พี่โอไฟกระพริบให้กระโดดปะอะไรอ่ะมันขึ้น
เฮ้ยครบครบพี่โอครบครบครบ
ครบนะ เดี๋ยวขาดขาดหน่อย วี สองอะ
เฮ้ยลงสัญญาณเร็วไม่อยากไม่อยากมือสั่นไม่อยากหัวสั่นอีก
ร้อยวิสอง แล้ว
อ้าวมีคนหลุดเหรอ
วีสองเข้าไป
ห้าคน
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุดพี่โอ
ไม่รีบครบ
ร้อยวี วีสองเข้าไปด้านหน้าแล้ว
ครบ
เขาไปด้านหน้าแล้วไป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 
อ้าวเหรอ โอเคโอเคปะปะ
ใช่ ผมเห็นในในอันนี้อยู่อ่ะเขาวิ่งวิ่งไปด้านหน้าแล้ว
Let's go
คนน่ากลัวเลยวะ
มาแล้วเว้ย
นี่ไงเขามาก่อนแล้ว
ไอ้นี่รีบนะเนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งลง
เฮ้ ยตกใจว่าอะไรมาบังหน้าวะ
มือสั่นค่ะ อย่าพึ่งนะขอปรับเสียงเกมก่อน
ผมสั่นไปหมดตัวครับ
ผมสั่นอะสั่นสั่นไปทั้งตัว
สั่นไปทั้งตัว
ปรับเสียงเกมไม่ใช่ลดเสียงเกมไม่เอาน่ะ
ปรับให้มันเหลือสักแปดขีด
มาแล้วครับ
แปดขีดโอ้ย
พี่เปิดเต็มเลยอะ
เออให้ให้สุดเลยเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดดี
อ่าได้ได้
เรามา กลัวอะไรอ่ะ อืม
เฮ้ย
โอ้ยมือสั่น
ก็ใหญ่รีบเกิน
เฮ้ยลองกันด้วยดิลองกันด้วยดิ
มือสั่นว่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอปรับเสียงเกมก่อน
ดอยวีสองอะรีบดอยวีสอง
ไหนดอยวีสองไปไหนแล้ว
ไปด้านหน้าแล้ว
เหมือนเขาเคยเล่นมาหรือเปล่า
บายนะผมไม่มีอะไรจะเล่น
เขารีบอะเขารีบมาก
เอา เอาลอยไปแล้วเหรอ
เดินทำไมวิ่งทำไมกันทำไมไม่เดิน
โอ้ยเสียงดังมากเสียงดังมาก
มีอะไรเหลือเหลือไว้เยอะเลย จะไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว
ออกออกบ้านก่อนออกบ้านก่อนเฮ้ย
ไอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
เสียงดังมาก
ลบดีลบลบอุ้ย
ฮะ
ขนลุกคักกูเอ้ย
ขนลุกครับปู่เอ้ย
ติดดอยที่สองไปแล้วดอยที่สองไปแล้ว ตามตาม
ตาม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 
เขาเก่งเขาเก่งครับตามอุ้ย
ฉันต้องใช้คันโยกสำหรับประตูนี้ไม่ใช่ใช้คันโยกใช้ไอ้แฉลง
โคบา
crowbar crowbar หาแฉลงครับหาแฉลง
โคสบา
เข้าหัวสั่นอะ
อุ้ยมือสั่นมือสั่น
เฮ้ย
คนลุกเข้าตัว
มือสั่นที่ได้ที่ได้เล่นอะ
เฮ้ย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 มันมามันมา
ใครมาวะ
อะไรมา
จอผมสั่น
บิน
อะไรมามัน
จอผมสั่น
อย่าพูดให้มันน่ากลัว
มันมาแล้วมันมันมาหลังนะมันอาจจะเข้าหลังได้
ได้แล้วเหรอได้ crowbar แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ดอยดอยดอยวีสองวิ่งเฮ้ยดอยวีสองวิ่งเฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องใส่โค้ด
ดอยวีดอยวีสองหาย
อ่า
เขาไปหาเขาไปหาประแจ
มันเป็นเลขเลขจีน
เฮ้ยเราเรารวมกลุ่มเรารวมกลุ่มกันไว้ดีกว่า
E เออ
เราเรา ต้องหาเนี่ยแม่แรงอะแฉลงอะแฉลงอะ
ฉันลังไง
ใช่
หัวสั่นหัวสั่น หัวสั่น
มันอีเออร์สารชื่อหูหลิว
ไหนวะเลขตรงไหนวะ
วัวฉังชื่อ เทียโส
น่ะมันต้องหาโค้ดเป็นภาษาจีนอ่ะโค้ดเลขจีนอ่ะ
โอ้
ชื่อหลิวหู
โอ้โห
วัว
ไหนวะ
โคตรอะไรเนี่ย
ที่ดอยวีสองน่าจะรู้บ่อยดอยวีสองรู้เอ้ย
อ้าวเฮ้ย
สวย
เปิดแล้วอะ
มืด
โคบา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 
ใช่ป่ะเออเก็บดิเก็บดิ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วปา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 ไปเปิดนู้น
ได้แล้ว
เอาใส่รหัสมั่วๆได้
มามัน
ดอยวีสองเปิด เอาไปทางไหนอะอ้อมดอย
ไหว้
อ๋อ
วีสอง
พระก่อนไหว้พระก่อน
เข้านี่
มันต้องกดค้าง
นะโม นะโมวะพระพระ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฉี่
เฮ้ย
ฮะ
หลัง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 
<laughs>
อยู่ดีๆโผล่มาหลังเฉย
ไอ้ดอยไปไหนวะไอ้ดอย มาแล้วดอย
ไปไหน
ไอ้ดอยอะ
ไอเวรเนี่ยอยู่ดีๆโผล่มาหลังเฉย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เสียงหัวใจเต้น
อย่ามองหลังอย่ามองหลังอย่ามองหลังดีกว่า
ไม่เอานาเสียงหัวใจเต้นไม่เฮ้ย
ดีกว่า โอ้ยเอ้ยดอยดอยดอย
โอ้
เฮ้ยหน่อยไป
เอาพี่โอ
อะไรวะเสียงอะไรวะ
โดน
พี่โอหาย
เฮ้ยผมเจอ
อยู่อยู่พี่อยู่
ดอยโดนขัง
หน่อย
พี่อยู่
ดอยโดนขัง
หน่อยติดอยู่
ไอ้ดอยอะไอ้ดอยไปไหนอะ
ดอยโดนขังในนี้
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มาแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
มันอยู่ใน
นะโมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
อะระหังสัมมา
เข้ามานี่
สัมพุทโธภะคะวา
ไม่อยู่แล้วออกไปได้ไหม
โอ้ยจะไว้ไหนไอเราอย่าเรียกกัน
หนึ่งสอง สาม
เอาดอยวีสองอ่ะ
สาม
เอ้ยเข้าไปได้เข้าไปได้แล้วเข้าไปได้แล้วเข้าไปแล้ว
สามแปดแปด
เข้าเข้าเข้า
แปดเจ็ดสี่
ว่ามันชี
โอ้ไม่สว่างเหลือเกิน
ช้ำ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 
แปด แปดเจ็ดสี่เก้า
อะไรวะเนี่ย
มอง อุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
อ่าหนึ่งสองห้า เจ็ด
ตามดอยไปตามดอยไปอ่ะ
แปด แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่เก้าร้อยแปดเจ็ดสี่
เก้า
มันชอบมีเสียง
เก้า
มันชอบมีเสียงบิวนะแต่มันไม่
เจ็ดสี่เก้า
แปดเจ็ดสี่เก้า
ไปไปตามดอยวีสองไปตามดอยวีสองไปไปตามดอยวีสองไป
แปดเจ็ดสี่เก้า
ดอยวีสองรู้ดอยวีสองรู้ดอยวีสองเก่ง
ลองหาลองหาที่ไหน
สวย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 
อ้า
อุ้ยอุ้ยอะไรผมมา
น่ากลัวเกิน
เขาชอบ jump scare ว่ะ
อยู่ไหน
<laughs>
ไอ้น้องมาร์คเนี่ยไปไหนวะ
อยู่ไหนกันน่ะ
แปดสี่เก้า
เอาเขา
กดไปแปดเจ็ดสี่เก้า
อ๋อ
แปดเจ็ดสี่เก้าแปดเจ็ดสี่เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปด
เออ
เปิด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 
เจ็ดเก้า
เอาแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิด
แปดเจ็ดสี่เก้าแปดเจ็ดสี่เก้าแปดเจ็ดสี่เก้า
เก้า
ตายป่ะอ่ามาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
เข้าเข้าเข้า
ผม
โอ้ยนำเลยครับผมไม่นำ
ผมใส่ให้
ไอ้ดอยอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ไม่เห็นไอ้ดอยเลย
ดอยอยู่หน้าสุดอะ
ผมให้ละไปไปไปนี่นี่
อ๋อเออ
ตามดอยวีสองมาอยู่น่ะ ดอยสองไปดิ
อ๋อ ดอยดอยวิ
มาเว้ย
ดอยวีสองน่าจะรู้ว่ามีผี ดอยวีสองเร็วๆ
อ๋อดอยวิสองไม่มีดอกไม้อยู่บนหัว
ได้ เอา
แปด
ตามตาม
ดอยวีสอง
เจ็ดสี่
ตาม
ตาม
เก้า
ตาม
ไป
แปดเจ็ดสี่เก้าเอารหัสเคลียร์ไปแล้วดีกว่า
ตาม เอ้ยผมเคยเล่น มันต้องอยู่ตรงไฟไว้ผมเคยเล่น
ผมเคลียร์ให้แล้ว
มันต้องอยู่ตรงไฟไว้ผมเคยเล่น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ลองดิลองออกไป
มันต้องอยู่
ลองออกไปดูลองออกไปดูสิครับ
นอกไฟ
มันต้องอยู่ตรงสปิริต
ตามดอยวีสองครับตามดอยวีสอง
เดิน
ลองออกไป
เฮ้ย
มาเร็ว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 
อาจจะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บางสิ่งบางอย่างที่จ้องมองเราอยู่ก็ได้ดอยวีสองรีบไปหน่อย
ไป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 
ผมตามเขาอยู่ตลอดเวลาผมจะ
ใช่ หลุดสายตาคือ
ดอยวีดอยวีหนึ่งไปแล้ว
เออช่างเขาเถอะ
ตามไปหน่อยไป
ตามดอยวีสองปลอดภัยกว่า
นี่เรา อย่าได้เหวออย่าได้หวาอย่าได้เกรงอย่าได้กลัวโช
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
แปดอะไรก็
โช
เข้าบ้าน
เข้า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 เฮ้ยใครวิ่งตามมาวะ
มันชี
เฮ้ยเสียง
ยังไงวะ
นักดนตรีนักดนตรี
ข้างนอกมีข้างนอกมี
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอก
อย่าตะโกนดิ
เหนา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 
หลบเลย มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างบ้าน
เอา
เฮ้ยคาตานะ
ไม่ไม่
เต่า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 
เขาดีดเพลง เขาดีดเพลงที่ไม่มีหลุยส์วิตองอยู่
เลส แล้วทำไมไม่ตั้งชื่อว่าวะ
โอ้ย
เอาดอยที่สองอยู่ไหน
เฮ้ยดาบดาบ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไอ้พี่เก็บมีดได้เว้ย
ไปแล้วครับ
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยรอพี่ด้วยดิ
ไม่มี
เฮ้
อยู่ยัง
ย
เราต้องตามดอยวีสองไปมากกว่า
อยู่ไหนวะ
โอ้เสียว ตามตามเร็วตามตาม
มาตามหลังมาแล้วมาตามหลังมาแล้ว
เสียง เสียง
ไอ้ไอ้บ้า
เอาอย่ายอม ไม่รอด รอดคนหนึ่งน่าจะผ่านหมดรอดคนหนึ่งน่าจะผ่านหมด
เสียงเกผี
พี่โอมันตายแล้วตายเลยเปล่า
เสียง
รอดคนหนึ่งอาจจะผ่านหมดก็ได้เราดูก่อนเราดูก่อน
ไม่ไม่ เป็นระดับปกติพี่พี่เล่นระดับปกติ เออ
น่าจะ
เอาเล่น
พี่โดน
ผ่านหมดน่าจะผ่านหมด
พี่โดนวาร์ปมาอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่ง
โอ้โห
อุ้ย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 
แม่ง แม่งน่ากลัวชิบเป่ง
เฮ้ยน่ากลัว
อุ้ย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  เอาเอาโดนได้ไงอ่ะ เอาเอาโดนได้ไงอ่ะ
ขนลุก
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจ
ไปหาพี่โอมันเดินไปหา
ไอ้น้องแม็กโผล่ยังไงวะ
คนลุกคักปูเอ้ย คนลุกคักปูเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เราเราต้องฟังเสียงดีๆ
กลับกลับไปทางเดิมมากลับไปทางเดิม
ไปไปทางเดิมทางเดิมอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับ
ทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้
ไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปนู่นแล้วไปนู่น
มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
น่าจะเดินไปหาพี่โออ่ะมันน่าจะเดินไปหาพี่โอไม่ก็แม็กอ่ะ
ทางนี้
คนลุกคัก
น้องแม็ก
ไม่จริง
ปูเอ้ย
น้องแม็กบานี่
จริงๆผมรอดนะผมอยู่ในไฟรอดแต่มันวิ่งใส่ผมเลยอะมันไม่กลัวไฟนะเว้ย
ผมเจอทาง มีสองเจอทางออก
อ้าวผ่าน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 
ที่เราผ่านเราผ่าน
โอ้เสียวอ่ะ
ดอยพี่สองเบียก ดอยดอยพี่สองเบียก
คนลุกคักปูเอ้ย
แบกแบกลิ้นพัน
เฮ้ยทำไมมันมีโซ่อ่ะ
มันคือสไปเดอร์แมนกระโกแฟด
ไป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 ผมจะตาม
ใครวิ่งเท่ากับ
ไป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 
มันมีพี่ มันมีพี่
อะไรมาข้างหลังน้องแม็ก
ใครวิ่ง
เฮ้ย
โอ้ยมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย มันก็แสงอ่ะ
เฮ้ย เออ
ต้องหลบต้องหลบ
เออเออ
เฮ้ยโดนโดน damage หนึ่ง
เออ
อุ้ยเจ็บ
โอ้
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยใครตายอ่ะ
โอ้ย
ใครโดนวะใครโดนวะโอ้โหพี่โดนไปทิ้งว่ะโคตรแรงเลยอุ้ย
แตก
เจ็บเจ็บ
อุ้ยอุ้ย ออกมารอด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอรอข้างบนโพรอข้างบนโพ
ได้ยินนี่มันได้ยินเสียงอะไรอยู่ด้านหลังวะอะไรอยู่ด้านหลังวะ
วิ่งวิ่ง วิ่ง
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ตามตามเขาตามเขาผมไม่อยู่แล้ว
อยากเก็บความในใจ
เอาขึ้นไปยังไงวะ
อะไร เอาไอ้ปีนทำไมอะไอ้ผมไม่ได้อะ
อ่ะปีนปีนด้วยอ่ะ
พญาวานอน
เลียตูดแล้วก็
พญาวานอน
เฮ้ยเอาล่วงไอ้บ้าเอ้ย
เขามันปีนไงวะ
เฮ้ยวิ่งธรรมดาขึ้นไปเลย
พญาวานอน
เอ้าแล้วจะปีนน้ำ
พญาวานอน
เขาปีนไปเก็บของ
พญาวานอน ไปดิวิ่งดิวิ่งดิรออะไรอ่ะวิ่งดิเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิครับ ไม่รอละ
วิ่ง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 
ไปแล้ว
เอ้า
ใช่ป่ะ
เอ้าทำ
ใช่ป่ะ
มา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 ตามมาครับมาตามมา วิ่ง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 
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว
วิ่ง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  โอ้ย
ผ่าน
วิ่ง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 
ดอยวีสองแบกอ่ะดอยวีสองโคตรเก่งอ่ะ
เขาน่าจะดูมาก่อนแล้วมั้ง
ดอยวีหนึ่งโคตร
อย่าบอกแค่นี้ผ่า อย่าบอกนะ
ของแบกแล้วดอยวีหนึ่งโคตรแบกอะ
ผ่านแล้ว ดอยดอยวีหนึ่งโคตรต่ำไม่แบกอะไรเลย
โอ้ยเสียวอ่ะ ผมผมจะไม่ตามดอยวีหนึ่งผมจะตามดอยวีสอง
พวกคุณจะ อะไร
ดอยวีสองอยู่ไหนไอ้ดอยวีสองผมอยากอยู่กับคุณไว้
นี่เนี่ย
ต้องเอาไปที่ต้องเอาไป
คุณคือฮีโร่
The Mimic
อุ้ยอยากได้อยากได้กี่กี่บักกี่บักกี่บัก
มีเสื้อ The Mimic ใส่เสื้อเลยใส่ผ้าลูก
เฮ้ยพี่พี่อะมีมีดมานะแต่พี่ตุยไปแล้วอะ
ไม่มีตังค์ขาดสอง
เฮ้ยฮารุบัตผมซื้อ
เออไม่พี่โอมีดมันหายไปแล้วพี่โอ
อ๋อหาของสามอย่างหาของสามอย่างมาวางแท่นพิธี
แม่งขาดสอง Robux แม่งขาดสอง Robux ซื้อได้แล้วว่าไม่มี Robux อ่ะ
ซื้อได้แล้ว
ตกลงบักซื้อ
แต่เราจน
แต่พี่
ซื้ออะไรได้
ซื้อเสื้อดำ
ขาดอีกสอง Robux จะซื้อเสื้อ The Mimic มันโคตรเท่อะน่าจะกันผีได้ หรือเปล่า
อุ้ยออกมาจากไหนอะ
อุ้ยคาตานะคาตานะ
เฮ้ยเจอเจอดอกไม้เจอ
คา
อ๋อ
ผีเสื้อ
ตานะอยู่
เก็บมาดิเก็บมาดิหน่อย
นี่ไง พี่โอพี่โอพี่โอคาตานะพี่โอคาตานะ
เก็บมาเลยเก็บมาเลยเดี๋ยวไปใส่ไปใส่แท่นพิธีไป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 
ผมเจอผี ผมผมเจอผีเสื้อดำ
อ่า
我们是
กุหลาบ อ่าผมได้ผมได้ผีเสื้อแล้ว
相识相守
ผมได้ผีเสื้อ
ใส่ดาบไปแล้ว
กวัดแกง กวัดแกงกวัดแกง แทงซ้ายแทงขวา เอ้าดอยวิหนึ่งหายเอ้ยดอยวิสองหาย
มันต้อง เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าไฟไฟดับ
ดอยวิสอง ดอยวิสอง
ขาดขาดกุหลาบขาดกุหลาบขาดกุหลาบ
เอา มา
ผมผมไปซื้อเสื้อมา
เอาดอยวิสองหาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้า
โอ้โหไอ้นี่จำสแกร์ไม่บอกกัน่โอ้ยเดี๋ยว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 
แม ง
จำสเกตไม่บอกกันแล้วปืนเสียงเต็มขีดเลยอะ
โอ้ ตกใจเลย
เมื่อกี้ผมหยิบกุญแจ
แม่ง
ตกใจ
พี่โอ
อ่ะ
เสียงเสียงพี่โอบอกกันไปหมดเลยอะ ได้ยินแต่เสียงเกมอะ
แม่งไม่ให้มันไม่ให้อันตั้งตัวเลยเบ้
ผมผมหยุด
อยู่ดีก็ jump scare แบบไม่ตั้งตัว
ผมหยุด ผมหยุดตัวตรงนั้นแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
แน่เลยอะ
แม่ง
เลย
จำสแกร์โหดร้ายมาก
อุ้ยเอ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 ้ยไปด้วยไปด้วยไม่อยาก
ตาม มาอยู่ไม่อยู่ครับ
เอ้ยผม
อยู่กับดอยวีหนึ่งปลอดภัย
ฮะดอย อยู่กับดอยพี่หนึ่งปลอดภัยเหรอ
เอ้ยดอยวีสอง อะไรอยู่ด้านหลัง
เฮ้ ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
เอ้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเสี่ยวหลังว่ะ
จะมีเสียงอะไรเมื่อ
ผม
เสี่ยวหลัง
กี้นี้
เสียว
ว่ะ เมื่อกี้เสี่ยวหลังจัดอะ
สวย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ฉันสวย
เดินไหมเดิน
แปลว่าอะไรอะอ่าน
เสี่ยว
ไอแพตตี้ฉันฉันสวยเอ้ย
ไม่ออก
เอ๊
ตกใจหมดเลย
แม่ง
เป็นเป็นการจำแกที่อยากให้
เออเจอคนตกใจแล้วหนึ่งเจอคนตกใจแล้วหนึ่ง
แบบว่าฉันสวยใช่ไหมฉันสวยใช่ไหมเนี่ย
ไม่
สวยไหม
คุณไม่สวยแต่คุณน่ากลัว
คุณ คุณ คุณไม่น่ากลัว
คุณอะ
ยูอาร์
ก็มาดิครับผมไม่กลัวครับมาดิมาดิ
คุณต้อง jump scare แบบ
ไม่น่ากลัววะ
jump scare แบบบอกมาก่อนไม่ต้องแบบ jump scare
แก๊ปจับสแกนแบบไม่ต้องบอกเลยตอนเผลอๆจำมาเลย
มันก็ไม่น่ากลัว
ให้ไอ้มาร์กตกใจนะ เอาวีโอวิ่งไม่รอเลย เอาดอยวีสอง
เฮ้ย
ได้เสียงอะไร
หาของหาของ
มีผีอยู่ข้างหน้ามีผีอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง เห็นปะ
เฮ้ยผีเออ
ไหนนะ
เห็นแล้วอ๋อ
โอ้ยคุณเพื่อนพี่
ไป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 
อันนี้มันต้องหาผีด้วยคอเกมคอเกมคอเกม
โอ้ยผมเล่น
มาวะมาแล้ว
ไปดิไปดิวิ่งดิวิ่งดิ
วิ่งวิ่ง
ตามพี่โอไปแล้วกันตามพี่โอไปแล้วกัน
รอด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 
พี่ชายเป็นอะไรผมถามจริง
มันตามลงมามาว่ะ
รอดไม่รอด
บ้าแล้วไปไหนวะเนี่ย
มาร์ครอมาหาเฉย ไอ้มาร์ครอมาหาเฉย
ผมได้
ไอ้มาร์ครอมาหาเฉย แฮ่ แฮ่แฮ่ว่าไง
เราต้องทำอะไรวะหน่อยเราต้องทำอะไรวะเราต้องหาของใช่ไหมเอาไป
ตายเลย
ไอ้มาร์ครอมาหาเฉยว่ะ
ใส่ตรงนู้น
อันนี้
พี่โออ่ะพี่พี่โอกระโดด
ไอ้หน่อยโดนแล้วไอ้บ้าเอ้ย
พี่พี่โอพี่โออ่ะดูผมอ่ะพี่โอดูผม
เสื้อสีด
ช่วยด้วย ไอ้อะไรแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ด้วยด้วย
กลับเร็ว
ำโอ้ยอายโอ้ยอาย
เอ้ยโอ้มาดิครับมาดิ
เอ้ยอันนี้ก็มาเข้ามา
อ๋อตรงนี้คือ safe zone
ครับอ๋อเออ เอ้ย ครับครับ
ที่ที่มันมีพระอยู่คือ safe zone
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
มันเฝ้ามันอยู่ตรงที่เป็นที่ของปะมันน่าจะเฝ้าอยู่ที่ของ
ตรงนี้คือ safe zone เว้ยไอ้ดอยวีสองวิ่งไปทางขวาเลยเอ้ยตามเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งผมขอแก้ bug เกมก่อน
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ มาเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่เห็น
ได้ยังเราได้ของยัง
ไม่เห็นอะไรกำลังไปเมื่อกี้อ่ะ
นี่
นั่นนานไม่รอดนะเห็นไหมน่ะเห็นเห็นไข่กลับมาไหมนะ เห็นไหม
ใครก็ได้ไปวิ่งล่อผีเลยสิพี่จะวิ่งหาของพี่มาอยู่ตรงตู้นี่แล้วเนี่ย
ไปไปใจวิ
เออพี่โอผมผมบัฟผมวิ่งผมวิ่งแล้วมันหยุดวิ่งอัตโน
ในตู้ได้ แอบในตู้ได้แอบในตู้ได้ ไอวีสองบอก ล่อให้ผีหน่อยล่อล่อผีให้หน่อย
ใช่ต้องล่อผีต้องมีคนล่อผี
แม็กแม็ก แม็กมานี่เรามาล่อด้วยกันเอ้ยมา
มันอยู่ไหน
เอ้ยหน้าหน้าหน้าผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่ข้างหน้า
กลับมากลับมากลับมาที่กลับมากลับมากลับมา spawn กลับมา spawn กลับมา spawn
พวกเองจะให้คนกลัวผีมาล่อผีให้เหรอ
<laughs>
มามาตามมา
เดี๋ยวผม
ตามเรามาตามเรามา
สั่งกระดิ่งให้
เอ้ยเอ้ย
ไม่มีว่ะตรงนี้เดี๋ยวนะ
เอ้ยมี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 ไหมมีไหมไก่มีไหมเมื่อกี้ รอคนหนึ่งอะ รอไม่ได้ก็แตก
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ย ดอยมีสองแตกดอยมีสองแตกดอยมีสองแตก
ขับลำขับ ด่วน
โอ้ยกลับร่างกลับร่างกลับกลับร่างกลับเดิน
ขับลำด่วน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดินเดิน วิ่งหนีวิ่งหนี ไม่รอดวะไม่รอดวะ ดอย ดอยเกือบไม่รอดวะ
ได้แล้วได้แล้ว
แฮ่
เอา
เฮ้ย เก็บอะไรได้เก็บอะไรได้อุ้ยอุ้ยได้อะไรมาเนี่ย
ได้ป่ะมานี่มานี่มานี่เอามาใส่แท่นดิ
เฮ้ย ผมได้อะไรมาเนี่ยผมได้อะไรมาเนี่ย
เออลองเอามาใส่ลองมาใส่
เอามาใส่เอามาใส่ตรง
ใส่ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยใส่ตรงเนี้ยใส่ตรงเนี้ย
ตรงนี้
เออนั่นแหละเรียบร้อย
ไม่ได้ตีนี่หว่าไม่ได้ตีนี่หว่า
เป็นฆาตกร
คนร้ายก็คือน้องแม็กนี่เอง
เออฮะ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 
เออ
เฮ้ยประตูเปิด
ฮะฮะ อะไรอะไรผมไม่เกี่ยว
ก็น้องแม็กเป็นคนเอานั้นไปใส่ไม่ใช่เหรอ
ประตูเปิดผมไม่เข้าคนแรก
<laughs>
ผมไม่เข้าคนแรก
มาตามมา
นี่ตัวอะไรกัน
พวกพวกขี้ขลาดจะได้บอกงี้กันแหละ
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่าน
ใช่ไหมดอยใช่ไหมดอย
พวกขี้ขลาดยี่สิบพวกขี้ขลาดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะบอกแบบเนี้ย
ใช่เหมือนในมาร์กอะเหมือนในมาร์กอะ ค่ะ เอออย่าอมไหม อย่าบอกจบแล้วนะ
เฮ้ยเสื้อมี
เอ้ยมีต่อมีต่อมีต่อมาดิครับอืม
เฮ้ย ไอตัวเล่นไวโอลินนี่หว่าเฮ้ย
ใจอะไร
อะไรวะน่ะ
อะไร อะไรไม่มีอะไร
อะไรหน่อย
ตัวที่เล่นไวโอลินอะ
พี่ไม่มีลุยวิตอง
ไอตัวที่เล่น
อันนี้เป็นบอส
ที่
ไวโอลินแน่เลยอะตัวตัวที่เล่นไวโอลินตอนนั้นอะ
มีเป็น
มาตามมาครับตามมา
ที่มันเล่นไวโอลินอะ
เดี๋ยวให้ต่อยอีกสองนำก็ได้โอ้ โอเคค่ะ
พวกขี้ขลาดจะ
ใคร
เฮ้ยมาดูฟันเฮ้ย
มา
อะไรวะ
ถึงนั่นน่ะเอ้ย น่ารักน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก
อะไรอะไรตามหลังพี่มาเปล่าวะเฮ้ยหันไปดูให้หน่อยเลยโอ้
ไม่มี ไม่มีไม่มี
การที่ขาดสุดที่ผมเคยเห็น
โคตรปวดนิ้วเลยกดวิ่งอ่ะกดวิ่งโคตรปวดนิ้วอ่ะ
การสกิลแบบ
บอสบอสบอส
บอส บอส
บอสพี่พี่
เอ้ยบอส เฮ้ยหนังอะไรอ่ะมันมันเป็นตัวในหนังหรือเปล่า
อี อี ชูชูชาวชูชูชาว
ชุดผู้ชาย ไม่ได้ยุ่งอะไร
ชูชูชาวชูชูชาววิ่ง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 
แค่ปริศนาเสาเพื่อเปิดประตูกะโหลก
ตามได้ตามได้ ก็ตามหน่อยอยู่สอง
เขาเล่นมาก่อนได้เลยเขาก็เลยรู้ ร้องเลยร้องฮ่าฮ่าฮ่า
ร้องเหมือนดอยเลยอะ
เอาไม่ร้องหรอกหมายความว่าไงอ่ะ
เฮ้ยเสียงครับเสียงครับ
อู้อ๋ออ่ะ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  อืออ่ะ
ร้องเหมือนโจ๊กเกอร์
ช่วยด้วย
ร้องเหมือนโจ๊กเกอร์อะ
รอรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโดนมาล่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกดกดนี่ป่ะกด เป็นสีเขียว
อะไรวะน่ะ
ฟันโค้ดดิฟันโค้ด
อุ้ย
ให้หน่อยไปกดให้หน่อย
อุ้ย
ไอ้ดอยโดนอะไรวะ
ไปกดให้หน่อยไปกด
ได้ได้ได้
ผมไม่ไปผมไม่ไป
ไอพวกขี้ขลาดเอ้ย
โอ้ย
เสียงเสียงฟังเสียงด้วย เขียวแล้วเขียวแล้ว
ไอพวกที่ให้คนแบบตอนเล่นเป็นผีอะแม่ง
กดตี
ไม่หมดไม่หมดหมดไปครับหมด
ขี้ขลาด
ว้า
พี่โอตายคนเดียว
พี่เออเอ้ยอุ้ย อุ้ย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 แม่งเฉี่ยวผม ไอ้นี่ขี่รถไม่มีใบขับขี่
ผีเลือดแมงแมงกะไซ
แล้วทำไมพี่ ทำไมพี่ชายไม่กด
มันต้องเป็นสีอะไรหมดเลยวะสีเขียวหรือสีแดง
เขียว
เขาอยู่กับหลอยสอง
อุ้ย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 
เขาน่าจะไม่ทัน
โอ้ยเสียงครับ
ยู ไอ้
กลัวอะไรวะ
ไข่อยู่ในทาง
โอ้โห
แพ้
สวัสดีสวัสดีครับ
ไปเลยไปเลย
บ้าเอ้ย
รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน
รอหน่อย หมด
กดให้กดให้แป๊บแป๊บ
รอก่อนรอก่อน
หลอนเนาะอย่างหลอน
กดให้กดให้แล้ว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อยู่ไหนกันครับ
วิ่ง ไม่งขัด ไปมาซ้ายสุดอะมาซ้ายสุดอะ
พี่โอเป็นผู้หญิงเหรอพี่โอบอกว่าหยุดกัน
มาซ้าย เลาะซ้ายมาพี่เลาะซ้ายมา
พี่ พี่โดนทิ้งว่ะ
อ๋อมันไม่ได้
เลาะซ้ายมาพี่เลาะซ้ายมา
ล้อซ้ายเหรอ
หมด
ใช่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  เลาะซ้ายมาเรื่อยๆแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะ
ฮะ
โอเคโอเค
ตะกี้มันทะลุหน่อยได้ไงน่ะ
โอ้ยมันขี่รถไม่มีใบขับขี่ อุ้ย อุ้ยเขียวทุกคนไม่ใช่เหรอ
เออตอนตอนตอนที่พี่โอโดนคนเดียวอ่ะ มันมันโดนคนเดียวได้ไงอ่ะตะเกียบอุ้ย
ของผมเลยนะ ไม่ใช่โดนคนเดียวหรอกมา มันโดนมันมันโดนอ่ะมันมันจะโดนพี่โอคนเดียวแล้วก็มันจะเฉียวเพิ่มโอ้ย บอกอยู่ว่าขี่ให้มีใบขับขี่ไอ้ดิ้งก็ไม่ตอบเนาะเดี๋ยว
เขาไม่ได้ขี่เขาเรียกคาน
พี่ล้อซ้ายมาแล้วว่ะ
อันนี้ ล้อซ้ายมาแล้วก็
มา
แล้วก็อะไรอีกวะมา
พี่มาเจอเสาเขียวเสาสีเขียว
การเลย
อุ้ยเฉียวผมไปเลย
แล้วก็ซ้ายมาอีก แล้วก็ซ้ายมาอีกแล้วก็ขวามาอีก
ตะกี้โดนเฉียว
โอ้เฉียวเฉียวเลยเหรอไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขมับแม่ง ไอ้นี่เอาว่าดีไม่ไหน
เฮ้อ
เดี๋ยวยำทางได้ไหม
จำทางได้อยู่
โอเค
โอ้ย
ขมับแม่ง
อู้ดอยวีสองเกือบตาย
โตแรงจริงนะน่ะ
การพิมพ์อยู่ดอยวีสองอ่ะ
ถ้าโดนเต็มเต็มนี่
มันไม่ มันไม่มันไม่ได้ให้กดหมด
โดนเต็มเต็มมัน
ค่อยๆไปค่อยๆไป
แล้ว
ต้องสุ่มต้องสุ่ม
แล้วผมจะไปรู้เหรอว่ามันไม่ให้กดหมดอ่ะ
เอามา เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมา
ระวังระวัง
อะไรมันไม่มา
มันเกือบโดนผม
นี่
โดนเปล่าโดนเปล่า
ระวังตัวเอง
ไอ้มาร์ค
พี่เจอพวกเราแล้ว
เพียวมาเลย
ไอ้มาร์คนี่ ไอ้มาร์คนวดก่อน
ต้องคอยดูระวังคอยดูมันวิ่งด้วยว่ะ
มาไปแล้วไปแล้ว แล้ว โอนิก เอ้ย
แพทเทิร์น มันก็คือเดินเฉียวเฉียว
เราต้องอย่าไปวิ่งไปโดนไปโดนไปโดนทางที่มันวิ่งน่ะ
กลับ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  กลับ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 
กราบกราบ
โอ้ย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 
อาบน้ำเป็ดอาบน้ำในคลอง
ระวังนะน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลากระจ่องมองเพราะในหอยปูปลา
โอ้ย โอ้ยล่ะงานนี้
ขอเก็บมานะก่อน
แม่งต่อยวิสองพาวิ่งวิ่งมานาหมด
อุ้ยเฉียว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 
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย อุ้ยอุ้ย ไอ้ดอยแม่งไม่โดนเฉยเลย
ขับแบบขับ ขับแบบเอ็มบัปเป้
มันมันแล้วแต่มุมมองป่ะพี่
ผมโดนเฉียวแน่ผมผมไม่รอดผมไม่รอดผมไม่น่ารอดผมโดนเฉียวแน่ไม่ไม่ไม่เราจะไม่โดน
มาแล้วมาแล้ว
เราจะไม่โดนเฉียว เราคือความเร็วโซนิก แอบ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 
มันแล้วแต่มุมมอง
ก็อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจุดไปไปไปตามไปเขาเขาเก่งเขารู้จุด
เสียง
มันมานะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ใกล้
เราจะไม่กดวิ่งถ้าเขากดวิ่งเราจะกด
ไม่อยากให้มีเสียงเพลงนะอยากให้แค่มีเสียง ต่อคาน
เราต้องฟังเสียงว่ามันคานอยู่ไหนอะฟังเสียงคาน
ถ้าเสียงคานอยู่ใกล้ๆก็คือวิ่งไปติดเออใกล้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 
ไกลอยู่
อยู่แถวอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ย
เลือดเหลือหนึ่ง
ใช่เหรอ ใช่เหรอพี่
เอ้ยเสียงเสียงอยู่ไกลเสียงไม่อยู่เสียงไม่มีเสียงไม่มี
เสียงใกล้มากเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก เสียงใกล้ เสียงโคตรใกล้
เอ้ยอยู่อยู่แถวดอยอยู่แถวดอย
ไอ้ดอยโดนเปล่าวะน่ะ
ไม่โดนไม่โดน
อ้าวเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
โอ้ยรอดไหมน่ะโอ้ยอย่าชน
ตาย
เฉียวอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ให้มีใบขับขี่ดิ
เป้
แม่ง
เอ็มบัปเป้
ตีโค้งมาแบบโคตรเถื่อน
ขับรถให้มีใบขับขี่หน่อยดิ
โอ้ยเอ็มบัปเป้
แล้วไหนคุณบอกว่าขาด
เอ็มบัปเป้
มีเสียง
เอ็มสปัปเป้
แล้วไหนคุณบอกว่าขาด
เฮ้อ
มัน ขับขับขับ คานขับ
เขาเปลี่ยนจะขับกับผมแล้วเหรอ แต่เขาขับไม่มีใบขับขี่ดิ อย่าอย่าเพิ่งยิ้มลูกพี่อย่าเพิ่งยิ้ม
อย่าพี่ เอื้อ
พี่
มาแล้วมาแล้วระวัง
พี่ ไอ้อ้าว้า
มันต้องไปเสาสีแดงนู่นป่ะเสาสีแดงป่ะเอ้ยแม่งโฉบด้วย
พี่เห็นไหมพี่ เห็นไหม
เอ้ย
ขับให้มีใบขับขี่ดิลูกพี่ใส่เรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> น้องแม็ก
เอาก็เล่า
เราต้องวิ่งไปเสาแดงเว้ย
ไม่เห็นปรับกราฟิกต่ำ มันแหลก อ๋อเนี่ย
เออ
มันอยู่แถวพี่โอปะ
นั่นแหละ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 
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำไปหากำไปหา
กำไปหากำไปหา
อุ้ยอุ้ย
โดนป่ะวะ
เมื่อกี้เฉียดหน้า
มันไปหา
เอาดอยสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขียวเลยเหรอ
มาเร็วมาเร็วไม่อยู่เร็ว
พี่
เราต้องปรับเป็นสีเขียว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 
ผมมาอยู่ด้วยเร็ว
ตายตลอดเลย
เฮ้ยมันมามันมามัน
ให้เขาปรับให้เขาปรับให้เขาปรับแล้วหลบ
มันมาเปล่ามันมาเปล่าเฮ้ยเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากดอยดอยวีหนึ่งหาย
มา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 
ดอยวีหนึ่งหาย
ลุบลุบลุบ
ไม่ ไม่ตาย
เสียงอยู่ใกล้มาก
อุ้ย เอาตี
พี่
กันอย่างนี้เหรอเอ้ย
ที่เป๋
เสียงอยู่ใกล้เสียงอยู่ใกล้
เฮ้ยมันมันมัน มันมันรอบเราเลยป่ะน่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่หลังหินไว้
ดอยดอยดูให้หน่อยมันอยู่ตรงไหน
และให้เขา
ถ้าปรับให้เสาเป็นสีเขียวหมดเลยหรือเปล่า
เฮ้ย ฝั่งนี้มันมา
ดู ดูขวา
อุ้ย
โอ้ยใช่
โอ้แม่งเฉียว
ขับให้ไม่ไปขับขี่หน่อยดิ
ใช่ไหมดอยมันต้องมันต้องมันต้องทำเสาเป็นสีเขียวหมดเลยเปล่าวะ
โอ้ยชนอีกแล้วโอ้ ไม่ใช่เด็กไทยนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ต้องทำสายสีเขียวเลย
เราต้องให้เขาปรับ มาหนึ่ง
ไปดิ
ดอยกับดอยกับดอยดอยดอย
ดอยดอยช่วยกันดอยดอย
เฮ้ย
มาดิ ได้ยังได้ยังพิมพ์บอกด้วยได้ยัง
ยัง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 
โย
ไปไป
ฮะ
โอ้โห
ดูมันไม่ให้ปรับหมด
อีให้มีให้มีใบขับขี่ไหนพี่มันจะเฉียวทุกคนไม่ได้เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวว่ะ ให้ทำยังไง
ยิ้มทำไมครับ
เข้าใจว่ะ
มันต้องเลือกให้ถูกอันน่ะแล้วมันมันจะเปลี่ยนสีอ่ะ
เขาก็ปรับ
เฮ้ย
ได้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 เออ
เฮ้ยไป ไปตามเขา
ไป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 
แก๊สแก๊สแก๊ส เอปเป้ yes
ชอบเป็น
เร็วเร็วเร็ว
ชอบเป็น
เร็วเร็วดิอ้าว
เฮ้ยใครโดนวะ <laughs> โอ้ยแม่งพี่โดนหลังหาง ไอ้น้องมาร์คโดนไปแล้ว ไส้แตกกันเลยทีเดียว
ผมใกล้ถึงแล้ว
เนี่ยพี่อยู่พี่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
อาราโช เอปเป้วิดีซิอูจูเนีย
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
เสียวอ่ะ
มาดิไอ้น้องมาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กลัวหรอก
ทำทำไมคนอื่นเขาชนแล้วทีเดียวไม่ตายวะทำไมผม
แม่
มันชนผมทีเดียวแล้วมันตายวะ
แม่แม่แม่
โหแม่งทำน่ากลัวด้วยอย่างเลยอ่ะ
ไปแล้วครับ ยูเท
เฮ้ยโอ้ยตกใจอ่ะ
โอ้โหหน้าจอหลุดเลย
ไม่น่ากลัวว่ะ
เฮ้ย จบแล้วได้แบตแล้ว
ไปไปไปกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วไปอยู่กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านแล้วเออไม่ใช่บ้าน
I am home นี่บ้านของเราด้วยนะแต่ว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ว้าว
เย้
โคตรน่าจะ
ต่อไปไม่รู้ว่า ต่ อนต่อไป ไปมี มีบอสให้สู้
โอ้โหผมเด้งออกเกมเลยโอ้โห
อย่างนี้คามุย
อย่าพึ่ง
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how stars fall down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see through the night. Those are words I'll keep through all time.